ครับสวัสดีครับผมคุณผู้ชมวันนี้เราจะกับเกม Dead by Daylight ครับที่ผมสัญญาไว้แล้วว่าจะเล่น ผี The Spirit นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเวลยี่สิบเอ็ดนะครับเพิ่งไปปั๊มเมื่อวานมานั่นแหละ ก็ add-on นะ add-on ผมก็ใส่มั่วครับ ใส่มั่วๆแต่ก็ชนะผ่านอยู่ยี่สิบเอ็ดเลยนะ เออแล้วก็จะใส่ ของแต่งอุปกรณ์ครับที่ช่วยเพิ่มให้มันง่ายขึ้นนะครับก็ หมวกกับนี่ส่วน add-on นี่นะครับก็จะเป็น เออนี่ผู้รอดชีวิตหนึ่งจะกลายเป็นเป้าหมายของคุณทุกครั้งที่สามารถซ่อนเคลมได้อย่างเร็วนะครับก็ไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับ ถ้าคุณอยากจะเล่นก็เล่นนะครับ ดูอธิบาย perk มาเริ่มแล้วไอ้เหี้ย แต่เวลาผมรู้ว่าจุดเกิดของผู้รอดชีวิตอยู่ตรงไหนครับมีสองทิศครับทางนู้นกับทางนู้นครับ ผมว่าจะไปทางนู้นก่อนนะ ไม่ยากเลยครับนี่ครับแกะหายตัวครับเดินล่องหน เจอคนตรงนู้นครับ เห็นไหมเห็นไหมไอ้ขีดขีดนั่นไหม เออเห็นละ แล้วก็ อีกนิดเดียวครับ ฟัน แล้วก็ฟันไปเลย ก็อ้อมไปข้างหลังครับ คนนี้ประมาทเนี่ย แล้วก็ฟันอีกรอบหนึ่ง เออตอนแรกก็ง่ายแล้วนะตอนเนี้ยเพิ่มเสียงก่อนเสียงเบาเกิน ตอนนี้เรื่องจะ เมื่อกี้เห็นผู้รอดชีวิตปั่นตรงนี้นะ ก็ฟันเลย อ้าวเฮ้ย มีตรงนู้นมีตรงนี้ นึกว่าจะปั่นต่ออ่า แล้วก็ยังยังไม่ตีนะครับ โอเคตีเลย โอ้ทีเดียวล้มนะครับ เหมือนมีคนชำระล้างโทเทมนะครับ มันก็เลยน็อกไปเลยแขวนตรงนี้เลยก็ได้ไหมเออ แล้วก็ขอไปตีเครื่องนะเพราะว่าเครื่องจะเสร็จแล้ว แสงมันน้อยไปไหมเดี๋ยวเพิ่มแสงให้ โอเคประมาณนี้พอไหม มีคนมาช่วย คอคอเด็ด มาทำไมคอเด็ด จะโดนแขวนอีกรอบเหรอ ฮะ เทมาตีล้มทีเดียวเพราะว่ามันมีคนชำระล้างโทเทมนะครับ ไม่มีคนช่วยมีคนช่วย ข้างล่างเลยนี่ นี่เลย เฮ้ยจะไปไหนอุ้ยอุ้ยตีไม่โดน ประมาทแล้วกูประมาท กูประมาทกูประมาท โอเคเรียบร้อย อยู่ไหนละไอ้ตัวเมื่อกี้ ข้างนอกนี่เลย แล้วก็ลองหนเลยครับ หายตัวหายตัว เล่นวาร์ปเลยจังเลยวะวิ่งเร็วจังเลยคอเด็ดนี่ surprise motherfucker ไม่ปั๊มยาหาไอ้ข้างบนบ้านเนี่ย อุ้ยอุ้ย เปิดอะไรวะ ไปครับล่องหนครับ มีคนซ่อมข้างบนครับ อืมอืม เรียบร้อย โอ้ มันมีใครคนแอบรถบนหลังคานี่นะ นะ นะ อันไหนอันไหน ชิงชิงโอ้ my god หลบได้ด้วยหลบได้ด้วย มีไม้จำได้มีไม้ มันก็ทำลายไม้ไปเลยครับ ก็ลองหนไปเลยครับ เดินไปเดินไปเดินไป ตรงไหนเนาะตรงไหนนะตรงนี้มีไม้หรือเปล่าไม่มีนะครับ โดดไหมไม่โดดอ่ะ เฮ้ยมันโดดไม่ได้นี่หว่า ทางตันนั่นน่ะ มันมีคนซ่อมตรงนู้นด้วย เครื่องมันระเบิด เฮ้ยข้างล่างจริงดิ อ๋อ อะไรอะไรโอ้ยไม่โดน อ้าวโดนไปหนึ่งที มันมีใครซ่อมเครื่องเลยเนี่ย ตีไปหนึ่งที อยากอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะ จัดจัดให้จัดให้ โอ้ยไม่โดนไม่โดน ล่องหนเลย แกล้งล่องหนนะ โอ้ไม่โดนอีกแล้ว วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยลอง หลอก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  หลอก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  อยู่โอ้ไม่โดนอีกแล้วโอ้ไม่โคตร เฮ้ย ข้าหัวดักเอ้ยเออ ไม่เงย ตอนอัดคลิปกับไม่อัดคลิปแม่งมันแตกต่างชิบหายเลย อยู่ไหนอยู่ไหนโผล่มาสิ มีคนปั่นไฟตรงโน้นก็รีบเดินไปเลยครับ ใกล้เสร็จแล้วนี่หว่าใช่ไหม โอ้มันหลบได้มันหลบเลย หลบทำไมวะ มีคนไปช่วยครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยอายอมให้ดนตรีอะ เดี๋ยวมันมีคนกลัวไม่ได้เล่นใช่ไหม โอ้โมเดลยังไม่ได้เลย เฮ้ยเอ๊ะมันจะส่งไฟฉาย มึงอย่าบังอย่าบัง ไม่ทันแล้วโอ้ยตาบอด ลมไม้หนึ่งสเต็ปลมไม้หนึ่งสเต็ปตรงนี้ใกล้เสร็จแล้ว เออ เรียบร้อยครับ โดนหลอกไปหนึ่งที มันยังโมลี่ไม่ได้เหรอวะ นี่ผมไม่ได้เอาโมลี่มามันมี add-on หนึ่งทำให้เราโมลี่ได้ อันไหนไม่รู้อะ มีเสียงคนแถวนี้ กัดก่อนนะไว้ไม่ลองหน มาครับมาครับโอ้ลมไม้อีกแล้ว เจอคนลมไม้บ่อยจัง รอเข้าตอนหนึ่งสเต็ป มันมีคนรอเข้าตอนหนึ่งสเต็ป มันมีคนโดดไปข้างล่าง ไงดี ไงดีมีคนอยู่ตรงนี้ โอ้โหมันหลบได้ไง จังหวะนี้มันหลบได้ไง ไอคนนี้ก็เล่นเป็นเหมือนกันนี่หว่า ใช่ไหม เออ พูดคนเดียวเออเองเออเอง ปึ๊บวันไว้โอ้โหไม่ไม่จมไม่โจมตีค้างวะมีคนเจ็บมีคนเจ็บ นั่นก็ไปเลยครับล่องหนไปเลยก็จัดการตัวนู้นก่อนเราหน้าด้านครับเราจะไปฆ่าไอ้ตัวที่มัน นั่นนะครับ อะไรแม็ก เอาแม็กไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอแม็กอ๋อไม่ทันแล้วเหรอ ไม่ทันแล้วเหรออืม โอ้ยโอ้ยกระตุกอีกแล้ว มาครับตามหาโคเด็ต ตามหาโคเด็ตแล้วก็ตามหาท่อ จะจบไหมจะจบไหม เออนะ นั่นนะยอมแพ้เหรอ ยังไม่ยอมเนี่ย ยังไม่ยอมใช่ไหม ผมมันเข้า มันโดดข้ามรั้วเลยนะครับตอนนี้ เข้าบ้านไหมไม่เข้าอ่ะรอลงมาอย่างเดียว ตัวข้ามไหมอ้าวสวยเลย ฆ่าไหมทำไมฆ่าไม่ได้ปะ ก็งงเหมือนกันคลิปนี้น่าจะจบแล้วนะเนี่ยโอ้โห ไม่น่าจบแล้วเลยน่าจะจบช้าๆ บายบาย จบเร็วเกิน ทำไมจบเร็วขนาดนี้ ฆาตกรไร้ปราณี